สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรม
แหมท่านจันทร์คะ เมืองไทยกับเรื่องของความเชื่อนี่มันแยกยากแล้วมันยากแยกจริงๆนะคะ คือก่อนหน้านี้ท่านจันทร์น่าจะจำอันนี้ได้ครูกายแก้ว จำได้ใช่ไหมคะที่เป็นมนุษย์ครึ่งนกแล้วก็อุ้ยคนไปขอพงขอพรอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมด ล่าสุดนี่มาใหม่ซึ่งแอนทึ่งมากเลยนะคะว่าโอ้โหคนไทยเรานี่สามารถจะ <laughs> มีความเชื่ออะไรได้ขนาดนั้นไม่ทราบว่าท่านจันได้เห็นข่าวนี้หรือยังที่ชาวบ้านไปแห่บูชาหุ่นยนต์ Optimus Prime
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ที่ตลาดน้อยในเดี๋ยวถ้าภาพขึ้นมา ก็ขึ้นได้เลยนะคะถึงความแบบ <laughs> อึ้งและทึ่งมากๆว่าโอ้โหไทยแลนด์นี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ คือเห็นหุ่นยนต์นี้แล้วเนี่ยก็นึกถึงอเมริกาเขาก็สร้างมาเป็นหนังก็ดูกันไปเนอะอันนี้ครูกายแก้วนะคะนี่ น่ะค่ะหุ่นยนต์ Optimus Prime แล้วเป็นเรื่องเป็นราวนะคะท่านจันทร์คือมีการแบบ มามูนะแล้วก็มาแก้บนกันนี่มีนางรำเมื่อสักครู่นี้มีนางรำมาถวายแก้บนที่หน้าหุ่น Optimus เออแล้วเขาบอกขอพรสำเร็จ <laughs> นี่ท่านจันเห็นแล้วรู้สึกยังไงและคิดเห็นยังไงบ้างคะท่านจันคะ
ถามว่าท่านจันทร์รู้สึกอย่างไร คำตอบรู้สึกธรรมดา
ไม่เวทนาเหรอคะ
ถามว่าคิดเห็นอย่างไร ก็คิดเห็นว่าตราบใดที่การศึกษาพุทธศาสนา ในประเทศไทยเนี่ยยังผิดพลาด ประชาชนคนไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเนี่ย ก็ เป็นแบบนี้ ก็คือหมายความว่าเป็นคนหลงทาง ทางความเชื่อคุณใช้คำว่าความเชื่อนำหน้าเนี่ย
อืม
อาตมาเห็นว่าคุณใช้คำที่ถูกต้องมาก ถ้าคุณไปใช้คำว่าศรัทธานี่สิอาตมาจะเถียงคุณเนี่ย เพราะว่าความศรัทธาเนี่ยมีความหมายเป็นบวก
อืม อื
แต่ความเชื่อเนี่ยเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้
ม
เท่าที่เป็นอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ปัญหาคือความเชื่อ ที่เป็น ผิดความเชื่อที่เป็นมิจฉา หรือเป็นความเชื่อผิดๆเนี่ย มีเยอะมาก เยอะมากเยอะมากซะจนกระทั่งว่าเอ๊ะ ถ้าแบบนี้เนี่ยไม่เชื่อเนี่ยยังจะดีซะกว่า ไปเชื่อแบบผิดๆ
แต่คือแอนงงมากว่า หุ่นยนต์ Optimus Prime แล้วไปเอาน้ำแดงถวาย แล้ว นำนางรำมาถวายแก้บนยังไงก่อน
คือจริงๆกรณีนำน้ำน้ำแดงมาถวายเนี่ยมีมาหลายกรณีแล้ว
อ่า
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นน้ำแดงด้วย
<laughs>
พยายามหาคำอธิบายต่างๆนานานอกจากว่าบรรดาเซียนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะพลอยเป็นเบาหวานกันไปเสียหมด
อุ๊ยแล้วแอนพูดแบบนี้นี่แอนจะถูกต่อว่าไหมคะเนี่ยแอนไปลบหลู่ความเชื่อเขาไหมคะเนี่ย
คือจริงๆความเชื่อเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความ แสดงออกหมายความว่าถ้าเขาเชื่อแบบนั้นเขาก็แสดงออกแบบนั้น เราเชื่ออีกแบบหนึ่งเราก็แสดงความออกอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อืม
เพราะความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวใครตัวมัน
อืม
เพราะนั้นเมื่อเราเห็นด้วยกับเขาเราก็เห็นแสดงความเห็นด้วยกับเขาแอนอาจจะเป็นหนึ่งในนางรำที่อยู่หน้าอะไรนะ ออปติมัม
ออปติมัสไพรม์ <chuckles>
นั่นแหละนะก็ได้ ถ้าหากแอนเชื่อ แอนก็ไปมีหรือแอนได้รับจ้างให้ไปรำจะเชื่อไม่เชื่อเราก็สามารถรำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ในกรณีนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ
คำถามของแอมว่าแอมจะถูกต่อว่าไหม
โอ้เพราะเขามีคำนี้ไงคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <chuckles>
คือ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คือคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยเป็นคำขู่ของคนขี้ขลาด อันนี้อาตมาพูดแล้วก็พลเอกบรรณวิทย์ชอบมาก
อืม
ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่เป็นคำขู่ของคนขี้ขลาด คือถ้าคุณแน่ใจว่าความเชื่อของคุณเนี่ยถูกต้องเนี่ยใครจะลบหลู่คุณก็ไม่หวั่นไหวต่อคำลบหลู่นั้นแต่ประการใด เพราะคุณมั่นคงในความเชื่อของคุณว่าคุณเชื่อถูกต้องเทียนไม่มีไส้จุดเท่าไรก็ไม่ติด
อืมค่ะ
เพราะนั้นเมื่อคุณแน่ใจว่าความเชื่อออปติมัสของคุณเป็นความเชื่อที่ดีเนี่ย ใครก็จะลบหลู่ออปติมัสหรือลบหลู่ความเชื่อของคุณคุณก็ไม่หวั่นไหว เหมือนกับอาตมาเองเนี่ยอาตมาเชื่อในพระผู้มีพระภาคเจ้า ใครจะมาด่าว่าตำหนิติเตียนพระพุทธเจ้าอาตมาก็ไม่รู้สึกโกรธ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้อาตมาไม่โกรธในทุกกรณี เมื่ออาตมาเชื่อพระพุทธเจ้าอาตมาจะหวั่นไหว ต่อการที่คนมาลบหลู่พระพุทธเจ้าได้อย่างไร ก็จะมา
อืม
เพราะนั้นการที่เราจะ วิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ควรกระทำเขาบอกว่าไม่เชื่อต้องลบหลู่
อืม อ๋อ
ถ้าไม่เชื่อต้องลบหลู่
ทำไมล่ะคะท่านอาจารย์คะ
อ่ะก็คุณไม่เชื่อเนี่ย
อ๋อ
ก็เมื่อคุณไม่เชื่อแล้วเนี่ยคุณจะไปเก็บไว้ทำไมอ่ะทำไมคุณจะแสดงเหตุผลของความไม่เชื่อคุณไม่ได้
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณแสดงเหตุผลของความไม่เชื่อของคุณเนี่ยการที่คุณจะลบหลู่สิ่งที่คุณไม่เชื่อเนี่ยเป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่เราจะต้องตีทิ้งเหมือนกับนักการเมืองสองฝากนะ ฝากหนึ่งเห็นว่าฝากโน้นไม่ดีเขาก็ต้องลบหลู่ฝั่งโน้นน่ะ เพื่อบอกว่าตัวเองดี คนเขาจะได้เลือกได้ชัดไง ถ้านักการเมืองฝั่งนี้พูดว่า ฝั่งโน้นเขาก็ดีฝั่งนี้ก็ดีแล้วประชาชนจะเลือกได้อย่างไรพอเลือกได้ฝั่งเดียวอ่ะถูกต้องใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อต้องลบหลู่ ถ้าใครบอกว่าไม่เชื่อและอย่าลบหลู่เนี่ยแปลว่ากำลังเป็นคำขู่ของคนขี้ขลาด เพราะคุณกลัวว่าคนที่จะมาลบหลู่เนี่ย
อืม
จะมาทำลายความเชื่อของคุณ
อืม
เพราะคุณไม่แน่ใจในความเชื่อของคุณ
ค่ะ
ประชาชนคนไทยจำนวนมากเนี่ยกลายเป็นเชื่อออปติมัส กลายเป็นเชื่อ สัตว์
อ่า ครูกายแก้ว
พิการ ครูกายแก้วกลับกลายเป็นเชื่ออะไรก็ไม่รู้ซึ่งนอกลู่นอกทางเข้ารกเข้าพง
อืม อ่า ตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรพอสร้างมาเป็นตำนานก็คือได้หมดเลยนะคะ
ต้นไม้แปลกประหลาดก็เชื่อแม้กระทั่งต้นตะเคียนนะ ก็ไปนั่งขูดอยู่ที่วัดแม่นาคพระโขนงแหละ
ค่ะ
อาตมาเคยไปเทศที่วัดแม่นาคพระโขนงนะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อาตมาก็ไปเทศบอกว่าทุกคนจงทราบ ผีแม่นาคพระโขนงไม่มีจริง
อืม
อาตมาไปเทศที่อื่นก็พอทำเนาอะ อาตมาไปเทศที่วัดแม่นาคพระโขนงวัดมหาบุตรด้วยสิ
เขาตาขวางกันไหมคะ
<laughs> จุดที่อาตมาเทศเนี่ยอยู่คนละส่วนกับศาลแม่นาค แต่อยู่วัดเดียวกัน
อ๋อ
อาตมาก็มามองดูตัวเองว่าถ้าฉันไปเทศที่อื่นฉันจะ ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรในเมื่อฉันเทศต่างที่ต่างถิ่น แต่พอฉันไปเทศที่วัดแม่นาคพระโขนงว่าแม่นาคพระโขนงผีเนี่ยไม่มีจริง กลายเป็นว่า ท่านจันทร์กลายเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะ
อืม
เพราะไปเทศในดินแดนแม่นาคพระโขนงแต่ไม่ถูกแม่นาคพระโขนงหักคอ
ค่ะ
ประมาณนั้นเป็นต้น
ไม่ใช่เทศๆอยู่แล้วแบบสั่น <chuckles>
<laughs> อาตมายืนยันว่าผีไม่มีจริง
อืม
แม่นาคพระโขนงไม่มีจริงสุสานคนเป็นคุณนายลั่นทมไม่มีจริง และ
ที่คายตะขาบอะเหรอคะ
นั่นแหละไม่มีจริง แล้วก็ บรรดาผีทั้งหลายแดกคูล่าหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
อืม
ผีในประเทศและต่างประเทศเนี่ยยืนยันว่าไม่มีจริงแต่จะมีเฉพาะคนโง่
อืม
มีเฉพาะคนเชื่อ
อืม
ถ้าเราไม่เชื่อเราไม่โง่ผีเหล่านั้นก็ไม่มีจริง
นมัสการค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ